สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ประกอบกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะอัจจโยโนภันเตจัตถมายถาภเลยถามุลหิยถาอกุสเลเยมยังกรัมหะเอวังภันเตมยังอัจจโยโนปฏิคันหถะอายะเจนะ
รัตนเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
วารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมทุโนภันเต
มัตุโนภันเต
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
วารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมทุโนภันเต
มัตุโนภันเต
รัตนตเยปมาเทนะ สาธุ
สวมเหรียญน้ำมนต์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญท่านนั่งประจำที่เลยนะครับเรียนเชิญท่านพ่อพราหมณ์ครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชสารโสภิต หลวงปู่หนูอินทร์ กิตติสาโรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง และท่านผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านกับผมสมมุติพิชพล ขอโอกาสประกอบพิธีบวงสรวง เหรียญ รุ่นนั่งหัวเสือเมืองน้ำดำ บวงสรวงเทพยดาเจ้าเพื่อร่วมอนุโมทนา ซึ่งกุสันโธรักษาบนผืนดินอากาเสจทีปังกโรพระพุทธเจ้านามว่าทีปังกรเมตตารักษาเบื้องบนนภาอากาศเอเตทัสสะทิสาพุทธาพระพุทธเจ้าทั้ง10พระองค์ทรงโปรดเมตตารักษามณฑลพิธีนี้และปัดเป่าอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ยังความเป็นสิริมงคลแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะอันนี้ พุทธปูชามหาเตชะวันโต ด้วยการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีเดช อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ ทั้งโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญา อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระสงฆ์ มีพระอรหันต์ 80 องค์เป็นประธานด้วยเครื่องสักการะอันนี้ สังฆปูชามหาโภควโห ด้วยการบูชาพระสงฆ์มีพระอรหันต์ 80 องค์เป็นประธาน ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้เรืองไปด้วยทรัพย์สมบัติ โภคสมบัติ บริวารสมบัติ คุณสมบัติ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกประการ ติโลกนาถังรัตนตยังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาเพิงพระขีณาบ่มีผู้อาสาสิปราบมารลงได้ จึงให้สงฆ์ทั้งปวงบัญชาให้พระสงฆ์สองรูปแหวกสมุทรใหญ่กว้างกลางน้ำแม่นาที โอกาสา โอกาสา ฝูงข้าทั้งหลาย ภาคตะเวนออกขอบเขตภูมิสถาน อันพวกข้าทั้งหลายจะได้ทำการพลีมวลสารเพื่อสร้างวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนางหัวเสือเมืองน้ำดำ ในมื้อนี้วันนี้ โยโย อุปคุตโต มหาเถโร ยังยัง อุปคุตตัง มหาเถรัง กายัง พันธะ ทาผู้ดีอยู่กลางมหานาทีแม่น้ำใหญ่ ใจมักไฟพรหมจารีอยู่สุขีบ่โศกเศร้า บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออภิวันทนาไหว้ยังพระมหาอุปคุตผู้ประเสริฐ มีศักดาเลิศปรากฏทรงเกียรติยศขีณากว่าพระ ขอเชิญเจ้าทั้งหลายมาเป็นเจ้าเป็นประธาน ขอเชิญเทพไทยทั้งปวงอันอยู่ในกรุงกวงบนโลกธาตุจักรวาล จงเสด็จยายยางลีลาลีลามาส่องหน้า มาฟังคำสัจจะอธิษฐาน แห่งพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในคราวกาลบัดเดี๋ยวนี้ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สัพเพเทวา สักกัจจัง อาราธนัง กโรตะ ปะทุมัญจาทิสัง ราชา ธตรัฏโฐ ปะสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภาโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ทังสุ ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญท้าวจตุโลกบาลนามว่าท้าวทศรถ ผู้เป็นเจ้าแห่งคนธรรพ์ทั้งปวง เมตตารักษาเบื้องทิศตะวันออก ยังความเป็นสิริมงคลแก่มณฑลพิธีแห่งนี้ด้วยเทอญ พวกข้าแท้ดีหลีแม่ธรณีออกมาลีดด้วยผมยุติธาสร้างไร่ไส้กระจังหน้าซับดินน้ำหน้าที่คนในรักข้อสร้างทลายหักทกเท้าพญามารเฮาเงาผมกลัวยกมือขึ้นเสหัวทุ่นเก่าข้าได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าผู้มีบุญสมภารอันมากนักพระพุทธเจ้าได้ตั้งปัญญาบารมีไว้เก้าสั้นตั้งไว้ทั้งหน้าก็ได้เก้าสั้นตั้งไว้ทั้งหลังก็ได้เก้าสั้นตัดตั้งหัวถึงตีนก็ได้เก้าสั้นตัดตั้งตีนถึงหัวก็ได้เก้าสั้นแสนว่าลูกปืนจักมาเปรียบเสมือนผลแสนหาก่อบอจักมาไกลได้ข้าได้เลยว่าพุทธคุณนั่งธรรมะคุณนั่งสังฆคุณนั่งพุทธอินตาธรรมอินตาสังฆอินตาอัสสะพระแม่ธรณีผู้อยู่ในหน้าผู้อยู่คำแผ่นดินขั้นข้าได้ระลึกถึงคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระเจ้าเจ้าทั้งสามประการคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณแดดคุณฝนคุณน้ำคุณลมคุณไฟคุณพระ
ป่วย
พระป่วยครับรุ่นแรกใช่ไหมครับครับราคาแสนกว่าบาทครับที่บูชามาเพื่อที่จะหลอมรวมในวันนี้ วันนี้หลอมรวมนะครับเป็นมูลค่าไม่
นัดไทยพี่โด
หลายล้านบาทนะครับหลายล้านบาทนะครับแม้แต่เฉพาะมวลสารองค์ประสิทธิ์นั้นถ้าไม่รักกันดีนะครับไม่เอามาหลอมรวมแน่นอน ถ้าไม่มีจิตกุศลที่จะร่วมสร้างนะครับมหาเจดีย์ศรีพระโสภาคที่มงคลของราชพุทธันโกติเอกไว้แน่นอนนะครับแต่วันนี้เอามาหลอมรวมเพื่อที่จะเป็นมวลสาร
ป่วยรุ่นแรก
นะครับในการจัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับรุ่นนั่งหัวเสือของพระเดชพระคุณหลวงปู่ในครั้งนี้ครับ ก็ถือว่า
เหรียญ
นะครับ
แปะลงสีรุ่นแรก
ครับแปะลงสีรุ่นแรกครับอันนี้ก็หลักแสนเหมือนกันนะครับแปะลงสีรุ่นแรกนะครับ มีอะไรอีกครับ
เหรียญหลวงพ่อคงรุ่นแรกครับ
หลวงพ่อคงรุ่นแรกนะครับหลักแสนเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เหรียญหลวงพ่อคงรุ่นแรกหลักแสน นะครับลงแล้วนะครับลงแล้ว นะครับ
กิ่งโลกนาถรุ่นแรกหลวงพ่อคง
กิ่งโลกนาถรุ่นแรกหลวงพ่อคงนะครับอันนี้ก็หลักแสนนะครับหลวงพ่อคง นะครับพระกิ่งนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่จะหลอมรวมครับ
หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมือง
หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับหลักแสนเช่นเดียวกันอุบลราชธานีนะครับ ก็เนื่องด้วยความศรัทธาในบารมีธรรมติสาโร ที่อยากจะร่วมสร้างนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ได้
เสือหลวงพ่อพง
นำวัตถุมงคล
เสือหลวงพ่อพงรุ่น6 7ตัวครับ
ครับเหรียญหลวงพ่อ
หลวงพ่อพงวัดปริวาส
วงอ๋อเสือหลวงพ่อวงนะครับเสือหลวงพ่อวงซึ่งเป็นต้นตำรับเลยนะครับเสือหลวงพ่อวง นะครับ7 ตัว นะครับ
เหรียญนั่งหัวเสือรูปแบบต้นแบบครับ
เหรียญนั่งหัวเสือต้นแบบนะครับวันนี้ก็เอาลงนะครับเหรียญนั่งหัวเสือต้นแบบที่จะสร้างในวันนี้ นะครับเหรียญนั่งหัวเสือต้นแบบนะครับ
เหรียญกลมหลวงปู่หนูอินทร์รุ่นแรก
เหรียญกลมหลวงปู่หนูอินรุ่นแรกหันข้างนะครับ นี่ก็รุ่นนี้ลูกศิษย์ลูกหาถูกหวยลอตเตอรี่10 ล้าน ปี17นะครับเหรียญรุ่นนี้สร้าง 17ทางพระการนะครับ
ตาประการครับ
เหรียญทางพระการนะครับ อันนี้ก็เป็น หลายๆเหรียญนะครับที่ ผมจะนำเรียนทีละเหรียญละเหรียญไม่ได้มัน
แล้วก็เกจิชั้นนำทั่วประเทศไทย
เกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทย นะครับ รวมเลยครับผมอันไหนที่ รวมเลยครับโอ้ สาธุสาธุสาธุ นะครับวันนี้ก็ถือว่าความตั้งใจของผู้สร้าง นะครับความตั้งใจของผู้สร้างนะครับที่จะนำเหรียญมาสร้างเหรียญนั่งหัวเสือของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะครับ ก็ในทุกคนทุกท่านนะครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่กำลังจะนำวัตถุมงคลเหรียญคณาจารย์ต่างๆลงเข้าหลอมครับ ตั้งใจนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับเป็นของคนจากที่พระองค์การสร้างเหรียญ
ครั้งแรก เดินทาง ระดับ สำคัญ ยากครับ ก็เขาก็ทำ แต่ งาน โลก ก็ ขอหลอมสาว หลอมก็หลอมหลอมก็ คุยกัน จัดสถานที่ ครั้งนี้ แน่นอนเพราะว่า ถ้า